Total Contact Cast เป็น Gold Standard ในเรื่องของการ offloading สำหรับรักษาแผลในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ อันนี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเข้าเฝือกกันนะครับนะฮะว่าทำไมในปัจจุบันเนี่ย ถึงไม่เป็นที่แพร่หลาย เพราะว่าอันที่หนึ่งมันต้องอาศัยความเชี่ยวชาญหนึ่งนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันอยู่ที่ทักษะพวกเรานั้นวันนี้ก็จะมาขอถ่ายทอดในเรื่องของการเข้าเฝือก ในการรักษาแผลผู้ป่วยเบาหวาน อุปกรณ์ในเบื้องต้นนะครับนะฮะเราก็ต้องมี stockinette ซึ่งก็เหมือนกับถุงเท้านะครับนะฮะตามขนาดของเท้าผู้ป่วยนะฮะจะมีหลายขนาดด้วยกันมี 2 นิ้ว 3 นิ้วแล้วก็ 4 นิ้วนะครับ แล้วก็สำลีรองเฝือก 4 นิ้วประมาณสัก 1 ม้วนนะครับนะฮะ แล้วก็เฝือกขนาด 6 นิ้ว2 4 นิ้ว แล้วก็ 3 นิ้วอย่างละ 2 ม้วนนะครับนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ที่ให้ผู้ป่วยที่สามารถจะเดินบนเฝือกได้นะครับ ก็จะมี ส้นยางนะครับ แล้วแต่ขนาดของเท้าผู้ป่วยใหญ่หรือเล็กนะครับนะฮะ และหรือเป็นอุปกรณ์ที่เราเรียกเป็น Bowler Iron ซึ่งตัวนี้โดยมากเราจะใช้ ในตำแหน่งแผลที่แตกต่างกันนะครับ กระมังใส่น้ำนะครับนะฮะซึ่งจะต้องมีเพื่อที่จะจุ่มเวลาเข้าเฝือกด้วยกันนะครับนะฮะ อันนี้เราก็กลับมาตรงที่ ในผู้ป่วยเลยนะครับนะฮะ เมื่อทำแผลเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่แผลสะอาดเราก็สามารถปิดได้เลยนะครับแล้วเราก็จัดท่าผู้ป่วย ผู้ป่วยก็คือ ที่คนไข้จะผ่อนคลายที่สุดคือการที่ผู้ป่วยเนี่ยนอนคว่ำนะครับ โดยที่เราให้หมอนเนี่ยหนุนอยู่ในบริเวณหน้าอกนะครับนะฮะแล้วก็ให้ผู้ป่วยนอนราบลงไป โดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องเกร็งขาใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเราจะมี เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยช่วยในการจับในตำแหน่งขานะครับตำแหน่งขาที่เราต้องการคือตำแหน่งที่ขาตั้งตรงแล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ย 90 องศาในลักษณะนี้นะฮะเป็น ที่ต้องการโอเคนะเมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการตอนนี้เราก็วัดวัสดุละ ในเบื้องต้นก็คือการวัดความยาวของ stockinette จากปลายนิ้วเท้านะครับนะฮะ ข้อพับของหัวเข่านะครับนะฮะเราได้ความยาวแล้วนะครับนะฮะ จากนั้นเราก็ ตัดนะครับนะฮะตามความยาวนั้นนะครับนะฮะ พอได้ความยาวนี้แล้วเราก็ใส่เหมือน ถุงเท้านะครับนะฮะ การใส่ก็ควรจะลักษณะม้วนเหมือนเราใส่ถุงเท้าตอนเด็กๆนะครับนะฮะเพื่อที่จะไม่เป็นการดึง ตัวที่เราทำแผลไว้เนี่ยให้มันลู่หรือว่ามีการม้วนของตัวเทปพลาสเตอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆม้วนลงมาตามส่วนขาที่เราจะเข้าเฝือกนั้นนะครับนะฮะ จะสังเกตเห็นว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่ stockinette สวมเข้าไปแล้วจะต้องไม่เกิดรอยย่นหรือรอยพับใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ารอยย่นหรือรอยพับอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เป็นแรงกดและเป็นสาเหตุของการเกิดแผลได้เช่นกันนะครับนะฮะโอเคเมื่อเราใส่อันนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการสำลีรองเฝือกนะครับนะฮะสำลีรองเฝือกเนี่ยจุดที่อยากจะให้พวกเราใส่ใจนิดนึงก็คือจุดปุ่มกระดูกทั้งหลายยกตัวอย่างเช่น ปุ่มของกระดูกบริเวณโคนนิ้ว ตะตุ่มครับนะฮะแล้วก็ส่วนปลายแล้วก็สันหน้าแข้งนะครับนะฮะ จุด ทั้ง4จุดที่ผมกล่าวมาเนี่ยเราจะพันใช้สำลีรองเฝือกเนี่ยจุดเหล่านั้นประมาณ2ชั้นนอกนั้นก็จะเพียงชั้นเดียวเท่านั้นเองนะครับ เราจะเริ่มต้นได้จากจุดที่ปลายนิ้วหน่อยครับนะฮะ2ชั้นด้วยกันนะครับนะฮะ2ชั้นนะครับนะฮะ จากนั้นก็ จะกระจายลงมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะนะฮะเรากระจายมาเรื่อยๆเราไม่ต้องเป็นหนานะฮะพอมาถึงปุ่มที่ตะตุ่มเช่นกันเป็นบริเวณที่ผมบอกว่าให้ระวังนะฮะก็คือเราก็2ชั้นเช่นกันนะครับนะฮะ จากนั้นก็ กระจายลงมาข้างล่าง เรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดก็อย่างที่ได้เตือนไว้แล้วว่าระวังที่สุดก็คืออย่าให้เกิดมีรอยย่นนะฮะเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างจะต้อง เรียบนะครับนะฮะ เมื่อได้ครบทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ1ม้วนหรือว่าอาจจะบวกลบนิดหน่อยก็นะฮะไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมสแลบนะครับสแลบก็คือวัดจากปลาย นิ้วเท้า จนถึง ตัว ข้อพับนะฮะห่างจากข้อพับเนี่ยประมาณสัก1ฝ่ามือนะครับนะ1ฝ่ามือนะครับนะฮะโดยที่ขนาดที่เราใช้คือว่าเฝือกขนาด6นิ้วด้วยกันนะครับนะฮะ จากนั้นเราก็จะ ทบไปทบมาเนี่ยประมาณ4ชั้นด้วยกันนะครับนะฮะประมาณ4ชั้นนะครับ อันนี้ก็คือนี่คือชิ้นส่วนแรกที่เราเตรียมนะครับประมาณ4ชั้นนะครับ โอเคนะครับได้ชิ้นแรกละ ชิ้นที่2เราจะใช้ เฝือกขนาด4นิ้วนะครับนะฮะก็จะทำเป็นสแลบด้านข้างของเท้าก็คือจากด้านข้างส่วนนี้นะครับนะฮะของตะตุ่มด้านใน มายังตะตุ่มด้านนอกนะฮะความยาว เท่ากับขอบของบริเวณสำลีรองเฝือกที่เราพันเอาไว้นะครับนะฮะ เราก็ทำความยาวในส่วนนี้ก็ให้ได้4ชั้นเช่นกันนะครับนะฮะ นะ4ชั้นเช่นกัน3นะครับนะฮะแล้วก็4ก็ประมาณ1ม้วนพอดีนะครับนะฮะโอเคนะครับ จากนั้นก็ เราก็ เอาสแลบ ชิ้นแรกที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับนะฮะเอามาทำการจุ่มน้ำนะฮะจุ่มน้ำนะครับนะฮะจุ่มน้ำโดยวิธีการจับเฝือกก็คือ การที่ ห่อไว้ในลักษณะอย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำนะครับนะฮะ จุ่มแป๊บเดียวครับนะฮะสังเกตฟองอากาศถ้าหมดปั๊บเราก็ขึ้นมา แล้วก็บีบน้ำออกนะฮะ เพื่อที่จะให้เฝือก ให้มันหมาดเท่านั้นเองนะครับนะฮะจากนั้นเราก็ลูบนะฮะลูบตัวเฝือกนะฮะให้เรียบเท่านั้นเองนะครับนะฮะ ครับนะฮะ แล้วเราก็ นำมาวาง ตั้งแต่ปลายส่วน นิ้วเท้านะครับนะฮะนิ้วเท้า นะฮะ แล้วก็ ลงมายัง ด้านหลังของน่องนะครับนะฮะ อย่าลืมตำแหน่งของเท้านะครับนะฮะจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่อย่างที่ได้พูดไว้แล้วก็คือตั้งตรงแล้วก็ ตัวข้อเท้าทำมุมประมาณ90องศานะครับนะฮะแล้วก็ลูบไปอย่างนี้นะเรากำลังทำให้เข้ารูปกับส่วนของเท้าผู้ป่วยนะครับนะฮะเท้าผู้ป่วย โอเค ครับ ชิ้นที่2ที่เราเตรียมไว้ก็เช่นกันนะครับ นำไปจุ่มในน้ำเช่นกันนะครับนะฮะ จุ่มในน้ำเช่นกันนะครับ เมื่อขึ้นมาก็ รีดน้ำออกให้พอหมาดๆเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นก็วาง ขวางนะครับนะฮะ ในแนวที่เราได้ วาดไว้แล้วนะครับนะฮะ รูปให้เข้านะครับนะฮะให้เข้ากับ ส่วนของขา ผู้ป่วยนะฮะ จะสังเกตเห็นว่าขณะที่เราลูบเนี่ย นะฮะด้วยความที่สำลีรองเฝือกที่เรารองไว้ไม่ได้หนาเกินไปเนี่ย ทำให้ส่วนเฝือกเนี่ยสามารถจะแนบกับส่วนขาเนี่ยได้ทุกจุดใช่ไหมฮะโดยที่เราจะไม่มีการใช้มือเนี่ย เข้าไปกดในบริเวณเฝือกใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดแรงกดที่มากแล้วก็เป็นการนำไปสู่การเกิดแผลนั่นเองนะครับนะฮะทุกอย่างเราจะไม่ใช้พยายาม ไม่ใช้ปลายนิ้วจะใช้ฝ่ามือนะครับนะฮะเป็นการ กดไว้นะฮะฝ่ามือกดกดปลายนิ้วไว้นะครับครับ จากนั้นเราก็ ต่อไปเราก็จะใช้เฝือก6นิ้วนะครับนะฮะในการพันทั่วๆละนะฮะตอนนี้เราก็จะหล่อเป็นชิ้นละนะครับ นะ จุดเริ่มต้นเราก็อาจจะเริ่มต้นจากที่ ตัวน่องเลยนะครับนะฮะ การพันก็คือเราจะดึงเล็กน้อยนะครับนะฮะ เพื่อให้เท้าเนี่ยกระชับนะครับนะฮะ เริ่มจากจุดนี้เนี่ยประมาณ2รอบด้วยกันนะครับนะฮะ จากนั้นเราก็จะ ค่อมกันนะครับนะฮะประมาณครึ่งม้วนครึ่งม้วนนะครับนะฮะ เราก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะฮะเพื่ออะไรเพื่อไม่เฝือกเนี่ยเป็นลักษณะเป็นป้องๆนะครับนะฮะเป็นป้องๆนะครับนะฮะ เราก็ กระจายมาเรื่อยๆเลยนะครับนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมจะจัดตำแหน่งให้ แล้วก็ ครับ ครับ จากนั้นก็ นะฮะ ผู้ช่วยผมก็ตอนนี้ก็กำลัง แต่งปูนให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนะฮะ แต่งปูนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เราสังเกตเห็นว่า เฝือกโดยทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นตารางใช่ไหมครับนะฮะ ดังนั้นการที่เราไม่ได้ รูปเพื่อที่จะให้เป็นชิ้นเดียวกันก็จะทำให้มันมีการแยกชั้นแล้วก็เฝือกก็จะไม่มีความแข็งแรงนะครับนะดังนั้นการลูบนะเพื่อที่จะเป็นการที่จะทำให้เนื้อปูนเนี่ยเข้าเป็นอันเดียวกันนะครับนะขนาดที่ เพื่อนร่วมงานผมกำลังลูบอยู่ผมก็จะเป็นคนจัดท่าในตำแหน่งที่ผมต้องการไว้นะฮะเห็นไหมฮะผมจะสังเกตผมจะใช้ฝ่ามือผมจะไม่ใช้นิ้วมือเลยนะครับนะ จากนั้นก็ พอเราได้ตำแหน่งละเราก็ ใช้4นิ้วอีก1ม้วนพันทับเหมือนกับตะกี้นี้ที่ผมทำให้ดูนะครับเราก็จะได้เฝือกที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ นะ เราจะสังเกตเห็นว่า สิ่งที่พวกเราวิตกกังวลในเรื่องของการเฝือกกัดก็น่าจะ ได้รับการ ไขข้อข้องใจไปทั้งหมดเพราะว่าทั้งหมดเวลาเราพันเนี่ยเราไม่ได้มีการแรงบีบหรืออะไรทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นเลยนะครับนะฮะเกิดจากที่เราพันให้เข้ากับรูปทรงของอวัยวะส่วนนั้นเท่านั้นเองนะครับนะฮะ เมื่อได้ส่วนนี้ต่อมาละเนื่องจากผู้ป่วยรายนี้มีแผลบริเวณหน้าเท้าใช่ไหมครับนะฮะ ถ้าเราเป็นการเหยียบ นั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือการลดแรงกดบริเวณปลายเท้าใช่ไหมครับดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ที่เหมาะสมก็คือ ส้นยางนั่นเองนะครับนะฮะการวางตำแหน่งส้นยางเราก็ดูโอเคเท้า ในลายนี้มีความยาว ซึ่งถ้าอันนี้ก็จะเล็กเกินไปใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือกขนาดที่เหมาะสมก็คือไซส์ขนาดนี้นะครับ ตำแหน่งที่วางก็ควรจะอยู่หน้าต่อตะตุ่มนะฮะขึ้นมาบริเวณนี้ เห็นชัดไหมครับนะฮะแล้วเราก็วางไว้ตำแหน่งนี้ซึ่งจะอยู่หลังต่อ ตำแหน่งแผลที่เราได้เห็นในเบื้องต้นแล้วนะครับนะจากนั้นเราก็จะมายึด ตัวส้นยางเนี่ยให้อยู่ใน ให้ติดกับเฝือกนี้ ดังนั้นเวลาคนไข้เดินเนี่ยก็จะลงน้ำหนักบริเวณส้นยางนี้ น้ำหนักก็จะไม่ลงที่ตำแหน่งแผลนั่นเองนะครับนะ การวางตำแหน่งแผล สังเกตเห็นไหมฮะอันนี้มีอะไรครับ เห็นช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับนะครับนะฮะ ดังนั้นเวลาสมมุติมีช่องว่างอยู่เนี่ยเวลาเดินเนี่ยตัวส้นยางเนี่ยก็จะไม่มีความมั่นคง ดังนั้นตัวช่องว่างเหล่านั้นเราก็เอาเศษเฝือกที่เรามีอยู่เนี่ยเติมให้มันเต็มซะเพื่อให้ไม่มีช่องว่างนะฮะเวลาเดิน ตัวส้นยางก็จะได้อยู่ในตำแหน่งนิ่งๆนะครับนะฮะ คราวนี้เราก็จะใช้เศษเฝือกในการ เทียบ นะฮะ เศษเฝือกนั่นก็จะอยู่ในส่วนโค้งเว้าของเท้านั่นเองนะครับนะ ฮะ พอเราเติมเข้าไป นะครับ ได้ไหมฮะพอไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอโอเค เราก็จะเติม เนี่ย นะเราก็ใช้ เศษเฝือก เติมเข้าไปให้เต็ม นะฮะ เต็มยังครับนะฮะเห็นเต็มแล้วใช่ไหมครับนะฮะพอเต็มแล้วเวลาเดินปั๊บนะฮะ ตำแหน่งยางที่ตะกี้นี้ที่ผมลองกดเล่นๆให้มันผุบลงไปเนี่ยมันก็จะไม่ผุบละมันก็จะอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใช้เฝือกขนาด3นิ้วเป็นการพันยึดติดระหว่างเฝือกกับส้นยางนี้ไว้ด้วยกัน นะเริ่มจากร่องตรงกลางก่อนนะครับนะฮะ แล้วก็มาที่บริเวณส้นนะครับ แล้วก็มาส่วนหน้าเท้านะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือการแค่พัน กระจายให้ทั่วๆเท่านั้นเองนะครับไม่ให้ ส้นยางติดกับเฝือกนะฮะ เพื่อที่จะให้คนไข้สามารถจะใช้ชีวิตประจำวันคือเดินเหินช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ขณะที่เดินก็ ไม่กระทบกระเทือนกับแผลด้วยนะครับ โอเคครับนะฮะ พอเราพัน ได้แข็งแรงแล้วก็โดยคร่าวๆเราก็จะพันทั้งหมดประมาณ2ม้วนนะครับนะฮะ2ม้วนนะฮะอันนี้เราก็ พันไปม้วนแรกละก็ได้ตำแหน่งที่ เราต้องการแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้อง พยายามเป็น ศิลปินนิดนึงก็คือช่างปั้นนะฮะขัดให้เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าอันนี้ก็หมายถึงความแข็งแรงของเฝือก ที่ต้องติดอยู่เท้าคนไข้แล้วคนไข้สามารถจะเดินได้โดยที่เฝือกไม่ชำรุดนั่นเอง ความสำคัญก็คือตัวเฝือกชิ้นนี้แล้วก็การติดตั้งส้นยางนั่นเองนะครับนะ เทคนิคหนึ่งการ ลูบเฝือกก็คือเราพยายามจะทำให้ฝ่ามือเรา สะอาดนะครับแล้วก็ลูบทั้งฝ่ามือโดยที่การหมุนก็คือหมุนจาก ทิศทางหนึ่งไปยังอีกทิศทางหนึ่งก็เช่นซ้ายไปขวานะครับนะฮะ อย่าหมุนไปมานะครับนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องสอนให้คนไข้รู้จักเดินนะฮะเพื่อความปลอดภัยในการเดินเหินเวลาคนไข้ไปอยู่ที่บ้านนะครับอุปกรณ์ที่ช่วยก็อาจจะมี walker นะครับที่เป็นอุปกรณ์ที่จะง่ายๆแล้วก็มีความปลอดภัยสูง สิ่งหนึ่งที่เราต้องเช็คก่อนที่จะปล่อยให้คนไข้กลับบ้านก็คือว่าเช็คดูว่าเฝือกไม่หลวมหรือคับเกินไปนะครับ คำว่า total contact ก็คือว่าทุกพื้นผิวสัมผัสดังนั้นจะต้องเฝือกจะต้องพอดีอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับนะฮะงั้นเราก็อาจจะเช็คโดยการที่เอามือเนี่ยเข้าไปลองดูว่าโอเค มันยังพอขยับเขยื้อนได้อย่างนี้แสดงว่าไม่คับเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะครับนะฮะจากนั้นเมื่อเรามั่นใจว่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเช็คก็คือว่าเมื่อใส่เฝือกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีส้นยางคืออุปกรณ์ช่วยเดินไว้ทำให้ขาข้างซ้ายเนี่ยสูงขึ้นนะครับเราก็ต้องใส่รองเท้าอีกข้างหนึ่งเราก็ปรับความสูงให้เหมาะสมเพื่อที่จะทำให้ขาทั้งสองข้างเนี่ยมีระดับความสูงยาวเท่ากันนะครับนะจะได้ไม่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องหลังกับเรื่องเข่ากับคนไข้ด้วยเช่นกันนะครับนะเมื่อเรามีความมั่นใจแล้วนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังต้องให้ คนไข้เนี่ยคอยตรวจเท้าก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีความผิดปกตินะฮะเกี่ยวกับขาที่เข้าเฝือกก็เช่นมีการบวมแดงหรือมีการอักเสบนะครับโดยเฉพาะบริเวณส่วนเนื้อที่อยู่นอกเฝือกไม่ว่าตั้งแต่บริเวณน่องขึ้นมาจนถึงหัวเข่าหรือบริเวณปลายนิ้วนะฮะก็ขอให้สังเกตถ้ามีสิ่งผิดปกติเช่นบวมแดง หรือว่ามีกลิ่นขึ้นมาก็รีบให้มาหาเรานะครับนะฮะแต่นั้นก็เมื่อเรามั่นใจอย่างนี้ก็เป็นการสิ้นสุดละนะ Total Contact Cast ของเราก็สมบูรณ์นั้นวันนี้ก็เราก็สามารถจะปล่อยให้คนไข้กลับบ้านได้แล้วครับ ครับตอนนี้เราจะ แนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งในการช่วยเดินนะฮะก็คือ Bohler Ion ในครั้งที่แล้วเราใช้ตัว Rubber Heel ใช่ไหมฮะส้นยางไอ้ตัว Bohler Ion ก็คือเพื่อที่จะลดแรงกด แผลบริเวณส่วนกลางเท้าแล้วก็บริเวณส้นเท้านั่นเองนะครับนะฮะก่อนจะใส่ Bohler Ion เราก็ต้องจัดท่าของผู้ป่วยก่อนก็คือเราให้นอนหงายนะครับโดยที่เรามีหมอนเนี่ยหนุนอยู่ใต้เข่านะครับนะฮะเพื่อที่จะให้เข่าให้ขาเนี่ยพ้นจากพื้นเตียงนะครับจากนั้นตัวขาเนี่ยให้ขนานกับตัวเตียงมาเลยนะครับนะฮะอยู่ในตำแหน่งนี้ละเนาะจากนั้นปั๊บเราก็จะใช้ตัวเหล็กตัวนี้เนี่ย แนบเข้าไป ยังส่วนของ ขา ที่มีเฝือกอยู่นะครับนะฮะโดยที่ให้แนวด้านข้างเนี่ยขนานกับตัวขามาอยู่หน้าต่อข้อเท้านิดหนึ่งนะครับนะฮะส่วนตัวฐานตัวนี้เนี่ยห่างเท่าไหร่ก็คือประมาณ1นิ้วมือที่เราจะสอดเข้าไปนะครับนะฮะแล้วก็ตัว แท่นไม้ที่ใช้ลงน้ำหนักเนี่ยต้องตั้งฉากกับตัวกระดูก หน้าขาเรานะครับนะฮะจากนั้นเราก็จะจัดอยู่ในท่านี้ให้ได้ตรงๆในตำแหน่งที่ละจากนั้นก็ผู้ช่วยเราก็จะทำกันต่อไปโดยที่เราจะใช้เฝือกขนาด3นิ้วเนี่ย2ม้วนด้วยกันนะฮะในส่วนแรกเนี่ย เรากำลังจะตัด ชิ้นให้มีความหนาเนี่ยประมาณสัก4ชั้นด้วยกันเพื่อที่จะหุ้มปลายเหล็กเพราะปลายเหล็กเนี่ยมีความคมอาจจะเป็นตัวทิ่มที่ทำให้ตัวเหล็กเนี่ยมีการทรุดตัวดังนั้นเราต้องหุ้มหัวเหล็กไว้ก่อนอันที่2ก็อาจจะสอดแทรกใน บริเวณบางจุดเพื่อที่จะทำให้เหล็กเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนนะครับให้อยู่ในตำแหน่งนิ่งๆนะครับนะฮะตอนนี้เรากำลังเตรียมอยู่โอเคเราก็เตรียมได้ละนะครับนะฮะจากนั้นเราก็ชิ้นเหล่านี้เนี่ยนะฮะจุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำนะฮะ จุ่มน้ำแล้วก็ ปิดที่บริเวณหัวเหล็กอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะฮะอีกชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นหนึ่งจุ่มเลยครับนะฮะเราจะปิดที่หัวเหล็กนะครับนะฮะ ทุกครั้งอย่าลืมนะครับตำแหน่งของเฟือก ที่สำคัญในรายการตรงนี้ก็จะมี ช่องรอยเราก็ ค้ำไว้เท่านั้นเองเพื่อที่ทำให้ตัวเหล็กเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนนะครับนะฮะจากนั้นก็พันเลยครับนะฮะ เราก็ นะฮะอย่าลืมนะครับในตำแหน่งแนวก็ต้องอยู่ต่อหน้าขาแล้วก็ขนานกับกระดูก หน้าแข้งของเรานะครับนะฮะแล้วก็พันนะดึงแน่นๆได้เลยครับนะดึงแน่นๆนะครับนะโอเคนะครับแล้วก็พันกระจายลงมาทั่วๆเลยครับนะฮะ เวลาพันพยายามอย่ายกม้วนเฟือกให้ลอยขึ้นนะครับนะเพราะว่าเฟือกจะมีโอกาสลู่ได้นะครับนะฮะการแนบไปก็จะทำให้เราสามารถจะทำชิ้นงานได้ ค่อนข้างจะสวยงามด้วยกันนะฮะครับนะจากนั้นก็ค่อยๆลูบนะครับนะครับนะฮะ ชิ้นนี้ก็พันบริเวณข้อเท้าเลยครับนะครับนะฮะบริเวณข้อเท้านะครับนะบริเวณข้อเท้า ขึ้นมาหน้าเท้าครับนะฮะแต่ในการ อย่าลืมนะครับทำงานเป็นทีมนะครับนะฮะคนที่ช่วยก็คือต้องพยายามที่จะเช็คดูว่า ตำแหน่งเหล็กนะฮะอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับนะฮะ ครับ ผู้พันก็จะทำหน้าที่พันเพื่อที่จะ มั่นใจว่าการกระชับให้มั่นคงเนี่ยจุดสำคัญที่สุดก็คือจุดล่างนะฮะคือจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้นะครับนะฮะตรงกลางไม่ต้องให้เฟือกหนาเกินไปนะครับให้เน้นอยู่บริเวณ2จุดนี้อย่างที่ผมกล่าวนะฮะเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ก็ทั้งหมดใช้เฟือก3นิ้วประมาณ2ม้วนก็ ลูบนะฮะ ให้เข้ากับ ตัวเฟือก ครับเพื่อที่จะให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันก็จะมีความแข็งแรงดังนั้น โอกาสที่เหล็กจะมีการเคลื่อนหรือขยับเขยื้อนเนี่ยก็จะน้อยมากเลยนะครับ ก็ นะฮะถึงแม้จุดนี้จะมี โหว่บ้าง อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วผมไม่ซีเรียสนะฮะเพราะจุดสำคัญที่ผมต้องการยึดคือส่วนบนกับส่วนปลายนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนแล้วก็ทั้งหมดที่ได้พูดในเรื่องของการใส่อุปกรณ์ช่วยเดินแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ของ Total Contact Cast แล้วนะครับ